ผู้ขับขี่นะครับที่เป็นฝ่ายถูกมอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับ อาจจะมาคนเดียวหรือว่าซ้อนสองก็แล้วแต่ ผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ที่เป็นฝ่ายถูกเนี่ยจะเรียกร้องกับผู้ขับขี่ที่เป็นฝ่ายผิด เบื้องต้นนะครับ ในการทำงานของถ้าคันนี้นะครับ รถยนต์เนี่ยมีพรบและมีประกันภาคสมัครใจด้วย 80,000 บาทแรกพรบของรถยนต์นะครับ จะรับผิดชอบก่อน ค่าสินไหมนะครับ ค่าสินไหมทดแทนที่ทางผู้ขับขี่ฝ่ายถูกเนี่ยจะเรียกร้องเนี่ย 80,000 บาทแรกเนี่ยพรบจะรับผิดชอบก่อน และจำนวนเงินหลังจาก 80,000 ไปแล้วเนี่ย ประกันภาคสมัครใจนะครับ จะมารับช่วงต่อ ไม่ว่าจะเป็นประกันชั้น 1 2บวก3บวกหรือชั้น 3 นะครับ ชั้น 3 เนี่ยถูกที่สุดแล้ว แต่ว่าก็มีความคุ้มครองตรงนี้นะครับ เคลียร์ไหมครับ หลายๆท่านที่เข้ามานะครับ ฟังตรงนี้ให้ดีนะครับ เพื่อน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 พี่ๆครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีนะครับ แชร์ออกไปนะครับ ได้บุญครับ คนที่ไม่รู้เนี่ยมีอีกเยอะเลย เพราะหลายๆคนเนี่ยทุกเคสที่โทรมาปรึกษาผมทุกวันเนี่ยจะไม่รู้เรื่อง เขาจะไม่รู้หรอก อันนี้ไม่ผิดนะ เพราะว่าท่านไม่ได้มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้นะครับ ไม่ผิดนะครับที่เราไม่รู้เนี่ย ทีนี้เราก็ต้องหาผู้รู้นะครับ ผู้ที่แนะนำเราได้ บอกเราได้ ตัวแทนที่มีความรู้ความสามารถในการแนะนำเราได้นะครับทำประกันทุกครั้งนะครับสำคัญที่คนดูแลผมจะบอกให้นะกรมธรรม์ท่านเนี่ยอาจจะมีค่าเป็นล้านนะครับ หลักล้าน แต่ถ้าไม่มีคนดูแล ไม่มีคนให้คำปรึกษานะครับ อาจจะเป็นแค่กระดาษใบเดียวก็ได้นะ